เคยไหมคะ มีไอเดียดีๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงหรืออธิบายไปแล้วทีมก็ยังไม่เข้าใจ ถ้าเคยนะคะ Microsoft Visio คือคำตอบค่ะ Microsoft Visio นะคะ คือโปรแกรมสำหรับการออกแบบผังงานไดอะแกรม ที่ช่วยให้เรานะคะ สามารถเปลี่ยนไอเดียให้เป็นภาพ ที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าใจได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นแผนผังองค์กร Flowchart หรือแผนผังเครือข่าย ก็สามารถทำได้อย่างมืออาชีพค่ะ ด้วยเทมเพลตสำเร็จรูปกว่า 250 แบบทำให้เรานะคะสามารถสร้างแผนภาพได้อย่างรวดเร็ว พร้อมฟังก์ชันการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ช่วยนำข้อมูลจาก Excel นะคะ มาสร้างเป็นแผนภูมิได้ทันที หรือเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล เพื่อให้แผนผังของเรานะคะ อัปเดตได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ Visio ยังรองรับการทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์ช่วยให้ทีมของเรานะคะ สามารถแก้ไขและแชร์แผนงานได้พร้อมกันทุกที่ทุกเวลา ลดความยุ่งยากในการสื่อสาร เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และยังสามารถทำงานร่วมกับ Microsoft 365 ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ องค์กรชั้นนำส่วนใหญ่เลือกใช้ Microsoft Visio เพราะช่วยให้การสื่อสารเนี่ยชัดเจนขึ้น และช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมสร้างสรรค์แผนผังได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ประหยัดทั้งเวลาและทรัพยากร หากคุณนะคะกำลังมองหาเครื่องมือที่ช่วยเปลี่ยนไอเดียให้ชัดเจนมากขึ้น Microsoft Visio จะช่วยให้คุณนำเสนอทุกไอเดียได้อย่างมั่นใจ เปลี่ยนความยุ่งยากให้กลายเป็นแผนภาพที่เข้าใจง่าย พร้อมสร้างความประทับใจให้กับทีมและองค์กร หากคุณสนใจ Microsoft Visio หรือมีคำถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เว็บไซต์ mailmaster.co.th หรือแอดไลน์มาได้ที่ @mailmasterinfo